หอยจ๋าข้าลาก่อน
มึงเนี่ยติดหนักกว่ากูอีก
มึงนี่ห่างไม่ได้เลยนะ มารามิน
พี่ลูกข้า
เชิญ
แต่งแล้วแต่งอีกแต่งแล้วหรือ ยังไงอะ ไหนบอกว่ามีความรักจะบอกคนแรกไง ไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้องร้องจะบอกให้นะ หัวใจอะไม่ต้องฉีดยาชาแค่เธอบอกลามันก็ชาไปทั้งใจแล้ว
เจ้าบทเจ้ากรอนดีนะ
เอาไป
เบาๆติเดี๋ยวหอยแตกเอส
เฮ้ย
กระแทกกระทันตลอด
ทหารคู่พระไทย
ครับผม
เด้าลูกพ่อ
ครับพ่อ
มาหลังรับสั่งให้พ่อหน่อยลูก บอกเมียมึงหยุดร้องไห้ได้แล้ว
ร้องทำไมนังหนาเนี่ย พองตายเหรอ
เฮ้ย
เขาเสียใจ
ซับมหิโล
เฮ้ย
มโหรี
จะพูดกลับกันทำไม
เฮ้ย
สั่นทำไมอ่ะ
ไม่เคยจับหอยเหมือนเอส
มึงไม่เคยจับใช่ไหมหอยอ่ะ
ไม่เคยอ่ะเขายื่นมาแล้วเนี่ย
มันเป็นครั้งแรกใช่ไหมมึงไปสัมผัสเงี้ยมันก็ดูตะกึกตะกัก
อ่ะ
มึงจับหน้า